มาเจอช็อตเด็ดอีกแล้วครับ นี่ เอารถดำลากกันเลยครับนี่ FVZ 300 Isuzu นี่ครับ ลากเจ้า series 500 เอา เจอช็อตเด็ดอีกแล้ว เอาพี่ร็อกครับพี่ร็อก240เอา เนิบเนิบเข้ามา ย่องเข้ามาครับ จะหนักจะเต็ม240 HP นี่ครับนี่ ถือว่าแรงอยู่ครับเอามาดูทางนี้ครับ มันช็อตเด็ดมันระวังโซ่ขาด เบาก่อนเบาก่อน เบาเบาเอาไปโซ่ขาดเด้อ นานขาดแล้วครับ โซ่ขาดแล้วครับ ใช้ไมโครดีกว่ามั้งนี่ เอาวันนี้เอาหลายๆคลิปหน่อยครับไหนๆก็ได้มีโอกาสได้มาแล้ว นี่มาดูเจ้าสิงห์ไฮเทคบ้างครับ FN 1J เจ้า 1J ครับ อีโน่สิงห์ไฮเทค ไม่ใช่ใครญาติพี่น้องเราเอง มาดูไม่ใช่ใครครับ นี่ โอ้ โอ้ เอา พอ โอ้ รถไถซิ่งครับนี่ถอยเสียเลด ไทเทเนียม แรง ใครขับนอนี่
รถแรงถ้าเรารถแรงอ่ะ แรงจอด
โซ่มันเล็กไปเนาะ <laughs> รอบนี้น่าจะขึ้นมั่ง <laughs>
โซ่น้อยโอ้โซ่ยืดขึ้นแล้ว
โซ่ยืดหมดแล้ว อ้าวก็ยังขึ้นไม่ได้ครับ เอาทำการคล้องโซ่ก่อน เจ้า300 fvz 300 เอาราชาบอดิน พี่หลงใส่สโลถอยมาเต็มที่ เอา ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับราชาบอดิน พี่หลง10 สปีด 6D16 เทอร์โบ เอา ไหวหรือเปล่า อึบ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  เอาเจ้า series 500ก็ยังขึ้นไม่ได้ครับ ก็ยังขึ้นไม่ได้ หนุ่มเวทครับหนุ่มเวททำเที่ยวครับ นี่ น้องๆรู้จักกันดีหนุ่มเวททำเที่ยว เอามาดูช็อตเด็ด ขาดอีกไหม ไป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  เออ ไม่ไหว ต้องใช้แมคโครดีกว่า โซ่มันน้อย โซ่มันยืดหมดแล้ว ได้กี่เที่ยววันนี้
นี่ผมได้18เอ๊ะรถพึ่งเขาเอามาให้ลงครับ
เหรอ
พวกเขาได้คนละ40-50แล้วมั้ง
เหรอ โอ้วันหนึ่ง40-50เลย เที่ยวละ100โอ้ได้เยอะตัวนี้
ผมพา พ่อไปเลยอันนี้เด้สุรินทร์
อ๋อหาหมอบ่
ครับ
ไปทำอะไร
ไอ้เรื่องพิการครับ
อ๋อ
ทำเรื่องพิการผู้พิการอะไรนี่
ใส่ต้องรอแมคโคร เอาโยก โยก เอาโยก ลากไม่ขึ้นแล้วดินจะขึ้นไหม เอา แมคโครแล้วครับทีนี้